ผม วันนี้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเป้าหมายนิดนึงมาร์คซักเคอร์เบิร์กคนคนนี้นะครับผมเคยพูดในงานปาฐกถาอันหนึ่งไว้ สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าการสร้างเป้าหมายที่มาร์คซักเคอร์เบิร์กได้กล่าวไว้ในงานปาฐกถาเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนทำได้และหลายๆคนควรจะต้องเริ่มทำหลายๆคนเริ่มมองหลายๆคนเริ่มที่จะลงมือ ถ้าคุณไม่สร้างเป้าหมายที่เกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องทำเนี่ยต่อไปในอนาคตมันก็จะไม่เกิดขึ้น ผมยกตัวอย่างอย่างหนึ่งที่ผมได้ร่วมทำในการร่วมสร้างเป้าหมายหนึ่ง ผมรู้สึกว่าตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าตัวเองทำไม่ได้หรอกตัวเองเข้าไปมีส่วนร่วมไม่ได้หรอก นั่นคือน้องคนหนึ่ง มาชวนผม ให้มาทำโปรเจกต์ NFT อันหนึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยในตอนแรกที่ผมได้ลงมือเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่ได้มีความสามารถเพียงพอแต่จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยเราได้เตรียม launch project แล้วซึ่งผมรู้สึกว่าการสร้างเป้าหมายที่เราวางไว้เนี่ยมันถือว่ามัน success ถึงแม้ในระหว่างทางเรามีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงในระหว่างทางแต่ถือว่าเป็นการทำงานร่วมกันที่ดี แน่นอนว่าผมก็ยังขอบคุณน้องคนนั้นอยู่ ที่เขาให้โอกาสผมในการที่จะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์นั้นซึ่งผมรู้สึกว่าทั้ง artist แล้วก็น้องคนนั้นเนี่ยก็มีศักยภาพที่ดี แล้วก็สามารถที่ทำได้ อย่างเต็มความสามารถ แน่นอนนะครับผมการสร้างเป้าหมายเนี่ยที่มาร์คซักเคอร์เบิร์กได้กล่าวไว้เนี่ย เราไม่ได้เพียงแค่มองแค่เป้าหมายอย่างเดียวเราไม่ได้มองแค่เป้าหมายสั้นๆถ้าเราสามารถมองเป้าหมายที่เป็นองค์รวมได้เป้าหมายที่เป็นเป้าหมายใหญ่ได้ คุณจะสามารถทำให้ ตัวคุณเองเนี่ยเติบโตได้มากกว่าเดิมเติบโตและยิ่งใหญ่มากกว่าเดิม มาร์คซักเคอร์เบิร์กได้กล่าวกับเพื่อนของเขาได้คุยกับเพื่อนของเขาว่าเฮ้ยเขาดีใจมากเลยว่ะที่เขาเนี่ยได้สร้างเป้าหมายในการที่ทำให้คนเนี่ย ในมหาลัยสามารถเชื่อมต่อกันได้ซึ่งนั่นเป็น ช่วงแรกที่เอ่อ Facebook ได้ก่อตั้งขึ้นมา ซึ่งไม่ได้ชื่อ Facebook นะครับผม จนปัจจุบันนี้เนี่ยเขาได้สรรสร้างตัวเองเนี่ยจนกลายเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่คือการเชื่อมต่อคนทั่วทั้งโลกเอาไว้ด้วยกันณเวลานี้ Facebook ยังทำอย่างนั้นได้อยู่นะครับผมแต่แน่นอนอ่ะปัจจุบันเราต้องพูดถึง real time นะครับผม Facebook อาจจะ เมตาอาจจะสุดท้ายแล้วอาจจะล่มล่มสลายโดยมือของมาร์คซักเคอร์เบิร์กก็ได้นะครับอันนี้ก็คืออนาคตที่จะเกิดขึ้นแต่สิ่งหนึ่งก็คือ เมื่อคุณมีความฝันที่จะทำคุณมีเป้าหมายที่จะทำคุณ เตรียมพร้อมที่จะทำมันคุณเตรียมพร้อมที่จะสร้างเป้าหมายนั้นร่วมกับคนในทีมของคุณผมเชื่อว่าคุณสามารถทำได้ครับไว้เจอกันใหม่นะครับผมครับผมปอมกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับ